ร้อนมากค่ะทุกคนวันนี้อากาศแบบว่าอึมครึมมากเลย เดี๋ยวเราอ่ะ วันนี้ไปหาอะไรกินดีกว่า กินอีกแล้ว วันนี้เราจะไปแถวตลาดพลูนะคะ บอกเลยว่า มันเป็นอะไรอะ หม้อไฟเหรอ
ข้าวต้ม
เป็นร้านข้าวต้มทุกคน เป็นข้าวต้มข้างทาง เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนนะ ไปตลาดนะทุกคน แต่ในตลาดที่เนี่ยนะ อาจจะพาไปที่ตลาดพลู ที่นี่เขามีทีเด็ดอยู่ที่ร้านนี้นะ จะเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกันละกันเนาะ แต่ว่าวันนี้ร้อนมากเลย ฮะ โอเค ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดเลยค่ะ ทุกคนเราก็มาอยู่ที่แถวตลาดพลูแล้วนะคะกำลัง อันนี้เพิ่งจอดรถเสร็จนะ เลยมานิดนึงจากทางร้านเราเห็นร้านแล้วแหละ เดี๋ยวเราข้ามถนนแป๊บหนึ่ง โอเค เราเห็นร้านแล้วแหละเราเอารถมาจอดแล้วค่ะ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ร้านกันนะ มันอยู่ในตลาด เดี๋ยวเลยเนี่ยสุดสะพานเนี้ยค่ะ ตรงด้านหลังเอ๋นะสุดสะพานทางด้านเนี้ยก็จะถึงแล้วนะ ก็อากาศวันนี้อึมครึมมากเลย ก็เดี๋ยวเราไปนั่ง กินอะไรอร่อยอร่อยนะคะ ที่ตลาดพลูกันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันจะ เด็ดแค่ไหนตามกันมาเลยค่ะ นี่คนนี้เขาอยากกิน ตามกันเลยจ้า ขออนุญาตถอดนิดนึงนะ นี่ด้านหลังเลยถึงแล้วนะ ตลาดพลูนะ ของกินเยอะมากเลยดูก่อน เป็นศูนย์อาหารตลาดพลูทุกคน ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะตื่นเต้นมากเลยว่าวันนี้เราจะกินอะไรดีนะคะ แต่ว่าเรามีในใจแล้วนะคะ เดี๋ยวตามกันมาเลยค่ะว่าเราจะพาไปกินอะไร เดี๋ยวตามกันมาเลย
เล็กหงนี่ไง เล็กหง
นี่ไงทุกคนถึงแล้วร้านเล่งหง
เล็กหง
เล็กหงไม่ได้เล่งหงเล็กหง
เออ ใช่
ก็เดี๋ยวเรานั่งนี้แล้วกันนะ เมนู
เป็นเซตนี้เลยเนาะ
เอาเป็นเซตนี้
ไซส์นี้เล็กสุดใช่ไหม
ปลาเก๋า กระพงแดงปลาช่อนทะเลแล้วก็ปลามังหอยสังนะครับจะมีปลาทั้งหมด4ชนิดรวมหอยเป็น5อย่าง ครับผมทานให้อร่อยครับ
ทุกคนมาแล้วอลังการมากๆเลยนี่ โห ก็อันนี้ <laughs> อันนี้หัวปลาปลอม
หัวปลอมหัวปลอม
อันนี้นะคะ ทุกคนก็จะมีแบบว่าเป็นปลาเนื้อแดงปลาเนื้อขาวนะ เป็นปลาช่อนเหรอ
ปลาช่อนทะเล
เป็นปลาช่อนทะเลแล้วก็มีปลากระพง
ปลากระพงแดง
นี่ปลาช่อนทะเลใช่ปะ แล้วก็อันนี้ปลากระพงแดงนี่อันนี้ปลากระพงแดงทุกคน อันนี้ปลาช่อนทะเล แล้วก็จะมีเป็นแบบ มีเป็นหอย อันนี้จะเป็นซาชิมินะคะทุกคนเป็นปลาไทยนะ
เลยครับ
ไม่ใช่ปลานำเข้า เป็นปลาไทยเราเองบ้านเรานะ เดี๋ยวเรามาชิมนะความสดของมันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มันก็จะมีในส่วนของหม้อนี้นะคะ ถ้าใครไม่อยากกินแบบว่าเป็นสดๆอ่ะ ก็เอามาต้มได้เป็นแบบว่า อันนี้เอต้มไปนะ น้ำซุปอร่อยมาก น้ำซุปอร่อยมากทุกคน เขาก็จะมีมาให้นะคะ ก็จะมีซีฟู้ดนะคะ แล้วก็จะมีโชยุ แล้วก็ นี่ที่ขาดไม่ได้เลยนะ ถ้าเรากินแบบว่าเป็นสดๆนะ ก็จะเป็นวาซาบิทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมแบบสดๆกันนะ อันนี้เรานั่งอยู่แบบว่าใต้สะพานเนาะ มันก็เลยรถจะเสียงดังนิดนึงนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวนี้เอกกินอันนี้ดีกว่า ปลาเนื้อขาว เรามาชิมกันเลยอันนี้ ใส่วาซาบินิดนึง ใส่ตอนเย็นๆน่าจะคนเยอะนะเนี่ย
ไม่ขาว
ไม่คาวเลยทุกคน สดมากเลยทีแรกคิดว่าจะแบบไม่อยากมาที่นี่เลยเป็นปลาไทยเขาจะคิดว่าต้องกินปลานำเข้าอย่างเดียวถึงจะอร่อยปลาไทยแบบว่าไม่เอาดีกว่าอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่าเฮ้ย อันนี้อร่อยไม่คาวเลยเนาะ
เมื่อกี่ชั่วโมงที่แล้วยังอยู่ทะเลอยู่เลย แล้วเขาตกขึ้นมาแล้วเขาก็มานี่เลย
เขาตกขึ้นมาแล้วของที่นี่สุด ยังเกล็ดยังมาเลยทุกคน <laughs> สดขนาดไหนนี่เกล็ดมาด้วย คือที่เราดูรีวิวมาเขาบอกว่ามันสดมากๆถึงขนาดที่ว่าเขาตกมาไม่กี่ชั่วโมงแล้วเขาก็เอามาที่นี่เลยแล้วก็ให้เราได้กินกันเลยนะก็เลยบอกว่ามันเลยสดมากๆเราก็เลยต้องมาลองดูว่ามันสดอย่างที่เขาว่าไหมนะอันนี้เอเอาไปแบบไปต้มนะพอต้มแล้วมันก็จะขาวนวลแบบนี้เลยน่าทานมากๆเลย อันนี้เดี๋ยวเราจิ้มกับซีฟู้ด
ผู้ฟังว่า
ดีมากทุกคนต้องมานะบอกเลยต้องมาจริง
รักหอย
ๆอันนี้หอย
มันคือหอยหอยสับ
หวาน อร่อย กะว่าจะตินะ แต่ไม่มีที่ติเลยทุกคน อันนี้ไม่ได้เวอร์นะ และอันอีกอันหนึ่งอ่ะที่ดีมากๆเลยคือน้ำซุป หอมมากอ่ะ
เนี่ย ยังไม่ถึง700แล้วกินร้านญี่ปุ่นเนี่ยมันมีของผักมีผักมีปลา
เห็นแบบนี้แล้วนะ บอกเลยราคาไม่แรงเลยนะ อันนี้เป็นแบบขนาดกลางนะ เพราะเรากิน2คน อันนี้อยู่ที่680 บาท แต่ว่าถ้าเป็นขนาดแบบใหญ่มาหน่อยแบบว่าที่มันเป็นแบบว่าสุดๆของเขาเลยอ่ะ มันอยู่ที่ 1,550 บาททุกคนก็อาจจะแบบว่า 3-4 คนนะ แต่ว่าเรามากิน2คนเราว่าขนาดกลางกำลังดีนะราคา680แล้วก็อร่อยมากที่สำคัญ ก็เดี๋ยวเราไปกินกันก่อนนะว่า เดี๋ยว ไปจัดการให้หมดก่อนนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันท้ายคลิปนะว่าเอ๋จะให้กี่คะแนนค่ะ เดี๋ยวไปกินก่อน เดี๋ยวตามไม่ทัน วันนี้กินเยอะ <laughs> อร่อยไหม ไหนดูหน้าปลาด้วยนะขาวขาวขนาดไหน โอ้ยขาวมากนะนี่ ขาวมากทุกคน เด้งมากเลย เด้งเนาะ งัดง่ายเด้งมาก เกลี้ยงเลยทุกคน โหยแบบว่าไม่เหลือซากเลย
ได้เต็ม10ให้กี่คะแนน
ให้11
ทำไม11
ก็ดีเกินไงเรา ดีเยี่ยมอร่อยมากๆแล้วก็ เดี๋ยวเราสั่งเป็นหมี่กระเฉดทะเลมานะ เดี๋ยวลองมากินดู เพราะว่าก็ดังเหมือนกัน เพราะคนก็มากินแล้วก็รีวิวกันเยอะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินดูนะว่ามันจะอร่อยดีเหมือนที่เขามากินกันไหม เดี๋ยวเราแป๊บนึงสั่งไปนะ มาแล้วทุกคน อันนี้จะเป็นหมี่กระเฉดทะเลนะคะ โอ้ยร้อนมากๆ อันนี้ราคา150 บาทเป็นทะเลนะ แต่ว่าน้ำหนักก็หนักนะ
เต็มกล่อง
ชิมเส้นก่อน โอ้ยผัดแบบว่าชุ่มฉ่ำมาก ไข่เค็ม
ไข่เค็ม
อร่อย ไอ้เครื่องปรุงให้มาไม่ต้องปรุง ฮะ ที่ได้มานะคะทุกคนทะเลเนี่ยก็คือนี่เลย มีปลาหมึกนะชิ้นโตเป็นปลาหมึกสดแล้วก็มีปลาหมึก
กรอบ
กรอบ นี่ แล้วก็ลูกนี้เป็นไข่เค็มนะคะ แล้วก็จะมี กุ้งก็ขนาดย่อมๆนะ แล้วก็อ๋อเขามีเป็นปลาด้วย ก็ น้ำหนักเยอะ
นี่ปลาเบคอน
มันเป็นไอเนี่ยไม่ให้ติดกระทะอ่ะ
เบคอน
อืม ชอบจัดจ้าน อืมไก่
ใช่เหรอ
อืมเอาไม่เอาถึงนะไก่เด้งมากเลย อร่อยทุกคน อร่อยนะ ไม่ผิดหวังมาตลาด ไม่ผิดหวังขับรถมาจากนครปฐม มาตลาดพลู น้ำมันแพงไม่เป็นไรมากินเถอะปลาไทยไม่เคยคิดว่ามันจะดีอย่างนี้เลย ครั้งแรกไม่กินปลาไทยอ่ะ เออ ครั้งแรกกินปลาไทยรู้สึกว่า happy มากๆเลย ก็รู้สึกว่า จากที่เคยคิดว่ามันน่าจะคาวมันไม่ดีอ่ะ หายไปเลยลบไปแล้ว ดีมาก แล้วก็คิดว่าร้านเนี้ยคงจะเป็นร้านประจำ คงได้มากินบ่อยๆ เพราะว่าอร่อยจริง แล้วก็แถวตลาดพลูเนี่ยมีอาหารเยอะแยะเลย ก็ต้องมาเก็บรีวิวกันอีกนะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อน อร่อย
ใหญ่มาก
ร้อนอยู่เลย ชื่อซาซิมิหมดไปชุดปลาเนาะ อันนี้ซาซิมิปลาหมึกก็มาค่ะทุกคน
นี่มันขยับอยู่เนี่ย
อุ้ยนี่
นี่ไม่ได้ไหลนะเมื่อกี้เนี่ยขยับเพราะว่าเซลล์มัน
หัวขยะ อุ้ย สวัสดีครับ ท่านผู้ชมใช่ไหม เปิดรายการใช่ไหม ก็อันนี้เดี๋ยวเรามาชิมกันนะ
นาย นาย
อุ้ยขยับอยู่เลย
นาย
สดมาก
เนี่ยดูดิเนี่ย เห็นไหมขยับทุกชิ้นเลย
เออ
เนี่ย
เน่เน่เน่
เม็ดเนี่ยดูดิเม็ดสีมันเนี่ย มันเริ่มเนี่ยรีบกินดีกว่าก่อนที่มันจะไม่ใส
อืม
เม็ดสีมันยังไม่เกิด เอาหัวก่อนเลย
กินหัวเลยเหรอ
มันคอเลย อ๋อติด
ระวังมันดูด สด ชิมก่อน แต่เราไม่กินหัวหรอกเพราะเราชอบกินเส้นนี้ ถ้ากินอันนี้ชอบกินวาซาบิกับอันนี้ เอ๋ชอบกินเป็นวาซาบิแล้วผสมกับซีฟู้ด อร่อย แซ่บ หวานมากเลยอ่ะ
ดูดิ
แน่นดึบๆเลยอ่ะ
ควรที่จะกินแบบนี้มากกว่าหมึกช็อตนะเพราะว่ามันทำความสะอาดแล้ว
อร่อยมาก ฮะ
ควรกินแบบนี้มากกว่าเพราะเขาทำความสะอาดแล้ว
เพราะชอบกินเป็นแบบนี้มากกว่าที่เป็นปลาหมึกช็อตอ่ะ ก็ ใส่เด้งๆนะ อร่อย เนี่ย ไปกินก่อนนะคะทุกคน ทุกคนบิลมาแล้ว อันนี้ราคา 1,065 บาทนะ ก็มี ซาชิมิปลาขนาดกลาง600 680แล้วก็มีปลาหมึก ซาชิมิ300เก๊กฮวยน้ำต่างหากอันนี้1,065 บาทถือว่าถูกมากๆเลยนะ เนาะ โอเค ดีงามราคาก็ดีอาหารก็อร่อย